大家好สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาร์มอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่องมีเรื่องแชร์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยทุกคน เพราะว่าต้องบอกก่อนนะฮะว่าก่อนหน้านี้ที่เราได้ทำคลิป React Stage ของน้องๆ INTO1 ไปนะครับ กับ Stage ที่น้องๆไปร่วมรายการ Top 10 Music Award เนาะทุกคนถ้าเกิดว่าใครยังจำได้นะฮะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะเดี๋ยวอาร์มปักลิงก์เอาไว้ตรงนี้ทุกคนดูแล้วกันเนาะก็คิดอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวหลังจากจบ stage เนี้ยน่าจะต้องมี vlog ของน้องๆให้ดูแน่นอนเลย เพราะว่าเกือบๆทุกครั้งนะครับที่น้องๆไปขึ้น stage เนี่ยทางทีมงานเนี่ยก็จะต้องตัดเอาช่วงเบื้องหลังของน้องๆเนี่ยมา on ให้พวกเราดูนะครับแล้วครั้งนี้ก็ไม่ผิดคาดจริงๆนะครับที่พวกเราจะได้มาดูเบื้องหลังนะครับก่อนที่น้องๆเนี่ยจะได้ขึ้น stage โชว์แล้วก็หลังจากที่น้องๆเนี่ยลงจาก stage มาแล้วเนาะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะแต่ต้องบอกเลยนะฮะว่าครั้งนี้เราจะได้เห็นมีมน่ารักน่ารักของน้องๆด้วยนะครับแต่เป็นมีมอะไรเดี๋ยวยังไงเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะทุกคนแต่ยังไงก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้นะครับยังไงอย่าลืมช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะฮะเอาล่ะสำหรับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ Wonderland Party อ๋อต้องบอกว่าแบบ stage นี้คือน้องๆเนี่ยได้รางวัลทั้ง2รางวัลแล้วทุกคน เป็นเหมือนงานแบบประกาศรางวัลแบบ top 10 ของปีนี้ เราชอบพื้นเวทีเขามากเลยอะ คือพอแบบมันมีลวดลายมันทำให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันทำให้โชว์มันแบบ fulfill อะ มันเต็มอะ ซันตะ แต่ซานตาเขาจะน่ารักตรงที่แบบเขาจะคอยดูแบบ blocking ให้เพื่อนเป็นคนที่แบบคอยเช็คว่าแบบใครควรจะอยู่จุดไหนอะไรด้วยอะไรเงี้ยนอกจากแบบ staff มา brief แล้ว เดี๋ยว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  พี่เคอใส่เสื้อกล้าม
来，道具老师，诺诺的道具上台，那个 DJ 台。
เสื้อกล้ามกราวใจ เสื้อกล้ามตัวเก่งเนาะ เห็นใส่บ่อยมาก Wonderland Party โอ้ยน้องนายดี ลุคนี้ดี น้องแพทน้องแพท เห็นไหมคือแบบความซานตาเขาจะแบบคอย brief คอยช่วยน้องทุกคนเลยอ่ะ ฮู้ อันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อ จะเป็นฉากกั้นเพราะว่าตอนแรกเนี่ยจะเป็นแบบ น้องๆครึ่งหนึ่งออกมาโชว์ก่อนแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยค่อยแบบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เออใช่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  น่ารักเนาะ น้องนาย Lin Mo น่ารักอ่ะ คือตอนนี้คือไม่รู้จะโฟกัสใครทุกคน คือแบบ ข้างหน้า Lin Mo ก็ต้องมองข้างหลังก็ต้องมอง พี่ป๋อน้องแพท แต่ชอบเนาะ ความโมเมนต์พี่น้องอะ เล่นกันตลอดเวลา บอสหลิวบอสหลิว ทำไมอะ ทำไมอะ เพราะว่าน้องหลิวอีจะเป็นคนที่แบบเป็นคนเปิดเนาะเปิด stage ที่แบบทำมือแบบปรึกอย่างนี้
注意掉
เจฟมิกา โอ้ย ก็ยังยอมทุกคนยังยอมความแบบเสียงมิกาตอนท่อนนี้อยู่อะ Welcome to the Wonderland Party
上舞台的红毯的是
อ่
组合 INTO1。
อันนี้เป็นชุด on stage นะฮะ ดูดีมากดูดีทุกคนเลยอ่ะ
好，
ดูเป็นคุณชายหมดเลยอ่ะ
在这儿吗？
อ๋อเพื่อนๆมันจะมีแบบตอนที่น้องๆเดินเข้างานตอนโดนแบบ red carpet อ่ะแล้วเขาจะมีแบบให้น้องๆทรายกันอ่ะแล้วก็แบบมีบางคนแบบเฮ้ยฉันอยากได้ป้ายอันนี้อะไรอย่างเงี้ย ฉันรู้สึกว่าป้ายอันนี้มันล้ำค่ามากมีลายเซ็นครบ10 member อันนี้น่าจะถ่ายจริงละ อุ้ยถ้าเกิดว่าคนเข้ามาดูได้นี่แบบ จะฟินมากเลยเนาะ อ๋อนี่จากที่เซี่ยงไฮ้ Party Music Welcome to the Wonderland Party โอ้ลายนี้สวยเราชอบลายนี้มาก Welcome to the Wonderland Party อ่ะ Mirror Mirror เหรอ เดี๋ยว ไม่ต้องแพ้ถึงเพื่อนหันมามองเลยอ่ะ
不是，是一个说
แล้วพี่ป๋อคือ
是那个
แบบ อุ้ยขนลุก เดี๋ยวขออีกรอบได้ป่ะขออีกรอบได้ป่ะ เฮ้ย Liu Yu ก็แบบชัดนะ สุดแบบสุด
ไปงานสุดในแดนนี่นะ
แล้วเราชอบจังหวะที่แบบพอร้องแบบท่อนที่เป็นท่อนอีสานนะคือแบบน้องแพทหันขวับมาเลยอ่ะ
一个说唱的歌，是那个 Mirror Mirror
Mirror Mirror ชอบอะเราชอบเหมือนกันชอบ Mirror Mirror มาก
对，真的。
นี่คือฟังวนแบบฟังวนตลอดนะ Mirror Mirror ตอนเนี้ย
新的名字叫 Into Love。
Into Round แต่ชอบที่แบบพี่ป๋อแบบคือแบบคุณพี่ทำไมไหว้แบบตลอดเวลาขนาดนั้น เจอพี่เคอ
帮我，我挠不到衣服太紧了。
哇，
来，谢谢。
好像一种
รู้แต่แบบน้องแพทลุคนี้หล่อมากทุกคน ว่าแล้วต้องมีมีมอะไรสักอย่างขึ้นมาแน่นอน ภาพประกอบ อันนี้ Liu Yu ยืนอยู่ตรงนี้ จริงๆรูปภาพพวกนี้มันคือรูปภาพที่อยู่ใน WeChat ป่ะทุกคน นี่ไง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  Welcome to the Wonderland Party โอ้พี่เคิร์นหล่อมาก
接下来我们要欢迎的就是获得本届新锐能量组合和潜力新人组合两项荣誉的 INTO1， 掌声欢迎各位！
欢迎 Into
อันนี้ตอนที่น้องๆขึ้นรับรางวัล
国际男子唱演组合 INTO1 在2021年末发布了首张音乐 EP《风暴眼》之后呢，也是备受好评。组合还演唱了2022北京冬奥会和冬残奥会冬奥优秀音乐作品歌曲《新时代冬奥运》，承载社会各界对于冬奥会和冬残奥会的热切期盼。成团之后呢，先后担任了非遗
น้องนายยืนผิด
保护长城大使等等职责。
น้องนายยืนผิด
通过国际团体的优势，让中国文化薪火相传，向世界弘扬中华
ภูมิใจเนอะภูมิใจเนอะ ในฐานะแฟนคลับเราภูมิใจมากนะ ลงมาแล้วลงมาแล้ว
要吗？送给你。不送。
ชอบจัง จะต้องมีอะไรแบบนี้ให้ดูตลอดเลยอะ ต้องสนุกแน่เลยเนาะ อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย Welcome to the Wonderland Party จะขึ้น stage แล้วขึ้น stage แล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว Train somebody Music welcome to my Wonderland Party ยังไงไปดูเต็มๆได้นะทุกคนมีทำ react ไว้แล้วนะฮะ ไปสามารถดูเต็มๆได้นะ โอ้ย จบแล้ว จบแล้วนะฮะ จบแล้ว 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 จบแล้วนะครับ เอาล่ะ ก็ดูให้พอหายคิดถึงเนาะ ก็ต้องบอกเลยนะว่าวันที่เรานั่งทำ react อยู่นะครับ ก็เพิ่งฉลองแบบครบรอบ 7 เดือนเดบิวต์ของน้อง INTO1 ไปแบบหมาดๆเลยนะทุกคนก็รู้สึกดีใจนะฮะที่แบบอยู่กับน้องๆมาแบบ 7 เดือนกว่า ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดรวมรายการช่วงแล้วก็แบบเกือบเกือบ10 เดือนแล้วเนาะที่แบบอยู่กับน้องๆมาตลอดนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าหุยเวลามันเดินผ่านไปเร็วมากเลยแป๊บๆนี่คือเดบิวต์7เดือนแล้วว่า แต่เราเองเราก็ยังอยากให้แบบน้องๆมีผลงานมากกว่านี้เนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงแบบเดือน 2 เดือนนี้น้องๆแบบดูแบบจะหายไปยังไงไม่รู้นะคะ แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าน้องๆเนี่ยกำลังซุ่มทำโปรเจกต์พิเศษอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะมีรายการที่เตรียมรอ on air นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์โนวาเกมเนาะรอบไลฟ์สดนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือยังรอ on ออกอากาศอยู่นะครับ แล้วก็วาไรตี้ของน้องๆนะครับที่กำลังเตรียมรอ on air อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่ายังไงนะฮะก็ต้องรอทาง WeTV ประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะ on air กันเมื่อไหร่นะครับ แต่คิดว่าเร็วๆนี้พวกเราน่าจะได้ดูกันแน่นอนนะครับ ยังไงอดใจรอกันนิดนึงนะฮะ ส่วนความน่ารักใน vlog นี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้เห็นมาตลอดของน้อง INTO1 เนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราได้ดู stage ของน้องๆแล้วเนี่ยเราตามมาดูเบื้องหลังต่อเนี่ยเราจะเห็นว่าแบบน้องๆเนี่ยคือแบบมีความสุขกันมากๆ เวลาที่อยู่ด้วยกันเวลาที่แบบทั้งก่อนโชว์หลังโชว์คือน้องๆจะ enjoy จะแบบมี moment น่ารักน่ารักให้กันและกันตลอดเวลาเนาะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรารัก INTO1 มากขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะนั่นก็คือความที่น้องๆเนี่ยไม่หยุดพัฒนาจริงๆทุกคน แล้วก็ตัวน้องๆเองเนี่ย ก็แบบพยายามที่แบบจะทำสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งเราคิดว่านี่มันคือข้อดีมากๆของการเป็นไอดอลเป็นศิลปินเนาะ เพราะว่าสิ่งที่น้องๆได้ทำแต่ละอย่างอ่ะพอแบบมันได้ up level level ขึ้นอ่ะมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าโหน้องๆแบบไม่เคยหยุดพัฒนา แล้วก็สิ่งที่แบบน้องๆโชว์ออกมาแต่ละอย่างคือแบบโอ้โหมันว้าวทุกครั้งจริงๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามน้องๆ INTO1 มาตลอดนะครับ ก็จะเห็นว่า stage ของน้องๆแต่ละครั้งนี่คือแบบ up level up level ขึ้นตลอดเลยนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคือสิ่งที่ภูมิใจมากๆเลยที่เราแบบได้เป็น insider แล้วก็แบบได้ติดตามน้องๆนะ เอาล่ะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอจบ React Vlog EP 11 เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนไว้ยังไงไว้รอติดตามรายการต่อไปของน้องๆนะ คิดว่าเร็วๆนี้นะครับ น่าจะได้ดูกันแน่นอนนะครับ ยังไงรอติดตามไว้ด้วยกันนะครับ เอาล่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วยังไงอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะ ยังไงวันนี้อาร์มไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ